ไล่รถไม่จบอย่าลืมสิ่งนี้ครับอ่าเนี่ย ไล่รถไม่จบอย่าลืมสิ่งนี้ครับอ่าเนี่ยครับ ผมต้องการเชื่อม ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเพื่อว่ากันกันมันหลุดนะอ่าสำหรับลิ้นล้วนนะกันลิ้นล้วนได้นะเวลาสโลสูงต่ำนะ ก็ ใช้งานได้ดีเลยครับซื้อมาใหม่ก็อย่าลืมไปเชื่อมกันนะแต่ถ้าซื้อของร้านผมก็คืออ่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมจะเชื่อมติ๊กไว้ให้นะตัวนี้วันนี้ก็มารีวิวเรือน CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส สี่ นะอ่ามีด้วยกันสี่ขนาดก็คือ สามหก สามแปด สี่สิบ แล้วก็สี่สองนะวันนี้ผมก็เอามาสองตัวอ่าสามหกกับสี่สอง สี่สองก็คือใส่ลูกหกหกชักยาวกำลังเยอะ หรือว่ารถที่เป็นลูกเจ็ดสิบนะกำลังเยอะอ่ะใส่ตัวนี้เลยแล้วก็เป็นตัวสามหกก็ สามหกเนี่ยผมใช้ตั้งแต่ร้อยสิบเลยร้อยสิบลูกห้าเจ็ดลูกห้าแปดชักยาวนะก็คือสามหกเลยแล้วก็ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าก็คือหกหกชักสามหกหกชักห้าที่เป็นสองวาล์วสี่วาล์วได้หมดนะก็คือใช้สามหกเลยหรือว่าใครจะใช้สามแปด สี่สิบสี่สองก็แล้วแต่นะตามสูตรเลยแต่วันนี้มารีวิวเป็น ตัวของ ลิ้น CBR เอส สี่ ใส่ร้อยสิบไอตรงรุ่นนะก็คือ map เป็น map หรือว่า ที พี เป็นของ เอส สี่ เลยอ่าไม่ต้องแปลงอะไรเลยหรือว่าใครจะเอาไปใส่แปลงใส่เวฟร้อยมาไอไฟเลี้ยวลมก็ได้ครับอ่าก็คือจัดปลั๊กแปลงไปหนึ่งตัวด้วยเป็นปลั๊กแปลง map นะส่วนส่วนตัวผมอ่ะถ้าเป็นทำร้อยยี่สิบห้าบางลมอ่ะผมจะเอา อ่าปลั๊กแปลง map ไปหนึ่งตัวแล้วก็ปลั๊กแปลงหัวฉีดไปหนึ่งตัวแต่ของผมร้านผมเวลาผมทำอ่ะผมจะใช้เป็นคอสองหัวฉีดนะแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหม ตรงที่รูหัวฉีดด้านบนผมจะอุดนะมันเป็นอุดมิเนียมแบบสำเร็จนะมีขายเลยอ่าแล้วก็ใส่เป็นคอสองหัวฉีดแล้วก็แต่ใส่หัวฉีดเดียวก็คือหัวฉีดที่อยู่ที่คอเพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ที่คอก็คือว่าหัวฉีดมันจะฉีดได้เต็มที่กว่านะก็คือมันจะกินน้ำมันได้เยอะกว่าไม่ต้องไปใส่หัวฉีดที่ใหญ่เวอร์วังอลังการนะเพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองน้ำมันเยอะนะเพราะว่ามันจะฉีดเข้าห้องเผาไหม้ อ่าตัวนี้ผมก็มาจัดโปรเลยนะ จัดโปรเลยใส่สำหรับร้อยสิบตรงรุ่นแล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะที่เป็นหัวฉีดก็คือตัวนี้เหมือนที่ผมถือเลยอ่าจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะอ่าปกติก็เกือบ สองพัน นะก็มีคอสองหัวฉีดแล้วก็ ขาตั้งเร่งนะขาตั้งเร่งแบบสำเร็จเลยแล้วก็ตัวอุดมิเนียมอ่า ก็แล้วก็เรือนเรือนก็เลือกได้เลยนะครับอ่าสามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองเลือกได้เลยนะ ก็เนี่ยครับสวยๆประมาณนี้เลยครับคว้านปากเรียบร้อยครับเพื่อรีดอากาศได้เร็วแล้วก็ได้แรงครับอ่า เนี่ยครับ ก็ ใครซื้อตัวนี้ก็ต้องจัดจัดตัวนี้ไปด้วยจะดีกว่านะตัวนี้จัดโปรถูกกว่า ส่วนราคาแยกก็ราคาแยกก็แบบนี้นะแบบนี้เลยแปดร้อยห้าสิบนะอ่าทุกขนาดเลยใส่ได้ทุกรุ่นนะที่เป็นรถหัวฉีดใส่ได้ทุกรุ่นเลยหรือว่ารถที่ไปแปลงก็ใส่ได้เลยนะอ่าทุกขนาดเลยนะแปดร้อยห้าสิบ ส่วนราคาแยกก็พอเรือนพอเรือนสองหัวฉีดเนี่ย ก็คือห้าร้อยแปดสิบ อ่าขาตั้งเร่ง หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ตัวอุดมีเนียมอุดหัวฉีดนะก็คือร้อยเอ้ยโทษทีครับแปดสิบบาทครับอ่าแล้วก็เรือนแปดร้อยห้าสิบถ้าซื้อแยกมันจะแพงกว่านะอ่า หรือว่าใครจะเอาเอา นี่เอาแมปแมปแต่งไปด้วยนะแมปแต่งก็ ราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะหรือว่าใครจะเอาฝาครอบหัวฉีดไปด้วยก็ได้นะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ก็หรือว่าใครจะเอาแผ่นเมกะไลท์ก็ได้เหมือนกันนะอยู่ที่ตอนนี้ลดราคาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเลือกได้เลยเลือกขนาดรูขนาดคอได้เลยอ่า โอเคครับอ่าเนี่ยขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับอ่าสำหรับเพื่อนช่างที่หัดทำนะอย่าลืมตรงนี้นะสายน้ำตื้นกันเยอะแล้วนะ คนไหนที่จะสั่งซื้อก็ทักเฟซมาได้เลยครับเฟซหนึ่งนะเป็นระบบโอนเงินนะเนี่ยครับพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ แคมซิ่งนะอ่าก็คือใหม่แคมซิ่งเป็นระบบโอนเงินนะเป็นรูปกลางร่มใส่แว่นสีชมพูนะอ่าเป็นเฟซหนึ่งนะอย่าทักมาเฟซสองนะเฟซสองตอบช้านะเป็นระบบโอนเงินเท่านั้นอ่าโอเคครับรู้เรื่อง